พลังบังไคในเรื่อง Bleach เทพมรณะนั้น หากเราจะพูดกันทั้งหมดคงต้องเล่ากันทั้งวันละครับกว่าจะจบ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเรื่อง Bleach เทพมรณะนี้เอง ก็มีพลังบังไคที่แตกต่างและน่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบังไคที่สามารถหลอนประสาทศัตรูได้ บังไคที่เสริมสมรรถภาพความสามารถต่างๆให้ก้าวกระโดด หรือแม้กระทั่งบังไคที่มีชีวิตจิตใจในตัวเอง แต่ในหลายสิบหลายร้อยบังไคนี้นั้น ก็จะมีบังไคที่แข็งแกร่งเกินหน้าเกินตากว่าเพื่อนๆอยู่ และวันนี้เองผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมกับ 15 อันดับบังไคที่ OP ที่สุดในเรื่อง Bleach เทพมรณะกันเลยครับ อันดับที่ 15 กินจระบุโทดัน นักระบำสาระทอง บังไคของหัวหน้าหน่วยที่2แห่ง13หน่วยพิทักษ์ อย่างโอโรโทชิโรจูโร่หรือโรสครับ ถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 561 ในการต่อสู้กับควินซี่ผู้ถือครองพลังตัวอักษร S The Superstar Master Masculine โดยเมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏนักระบำแห่งความตายลายล้อมรอบศัตรูครับ โดยมีค่าใช้จ่ายแลกเปลี่ยนก็คือ ชีวิตศัตรูนั่นเองครับ โดยนักระบำเหล่านี้จะร่ายระบำด้วยท่วงท่าต่างๆใส่ศัตรู โดยแบ่งท่าระบำได้ทั้งหมด 3 act ของบทเพลงครับ โดย act แรกก็คือ Sea Drift กระแสสมุทร นักระบำจะวนคล้ายกับน้ำวนครับ ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ act ที่ 2 Prometheus เทวทูตภูเขาไฟ นักระบำจะสร้างรูปไฟครับ โจมตีใส่ศัตรูอย่างรุนแรง และ act สุดท้าย High Helden Leben หรือชั่วชีวิตวีรบุรุษครับ act สุดท้ายนี้จะเป็น act ที่ปลิดชีพศัตรูโดยสมบูรณ์ โรสกล่าวว่าบังไคของเขานั้นคือการควบคุมเสียงดนตรีครับ ดนตรีที่ดังกึ่งก้องที่หูของศัตรูนั้น ก็คือภาพลวงตาที่คอยปลิดชีพหัวใจศัตรู หากศัตรูนั้นถูกกลนี้หลอก หัวใจของศัตรูนั้นก็จะถูกมอดไหม้และหยุดหายใจไปครับ โดยบังไคนี้ก็มีจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่อยู่ คือถ้าหากศัตรูนั้นไม่มีประสาทรับเสียง หรือศัตรูนั้นตัดประสาทส่วนนี้ไป บังไคนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ อันดับที่ 14 ซึซึมุชิ ซึชิกิ เอ็นมะโคโรงิ บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 9 โทเซนคานาเมะ ชายผู้ปรารถนาความยุติธรรมที่แท้จริงครับ โดยบังไคของโทเซนนั้นนะครับ ใช้ครั้งแรกในตอนที่ 146 ในการต่อสู้กับซาราคิเคมปาจิ โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้ว จะปรากฏโดมสีดำขนาดใหญ่ครอบคลุมศัตรูและโทเซนไว้ครับ โดยผู้ที่อยู่ในโดมนี้จะต้องสูญเสียประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไปทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง หรือสัมผัสทั้งหมด ความสามารถจับแรงดันวิญญาณทั้งหมดก็สูญเสียไปด้วยครับ เปรียบเสมือนอยู่ในนรกโลกันความมืดอันไร้จุดจบ โดยนอกจากคนที่สัมผัสดาบซิซึโมชิเท่านั้นครับ ที่จะได้ประสาทสัมผัสทั้งหมดกลับคืนมา อันดับที่ 13 ซากาชิมะ โยโกชิมะ ฮัปโป ฟุซางาริ บังไคของหัวหน้าหน่วยที่ 5 ฮิราโกะชินจิ อดีตหัวหน้ากลุ่มไวท์เซิร์ชที่เรานั้นรู้จักเขาดีครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าในภาคสงครามเลือดพันปีนั้น ฮิราโกะชินจิเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งครับ ที่มีบทบาทในภาคนี้จืดจางมากๆครับ ไปสู้กับคนไหนก็โดนตบหมด แต่พอในภาคนิยาย Can Fear All World ฮิราโกะนั้นก็ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งครับ โดยบังไคของเขานั้นถูกใช้ครั้งแรกใน Bleach นิยาย Can Fear All World Volume 3 ครับ ในตอนที่ 19 ในการต่อสู้กับฝูงฮอลโลจำนวนมหาศาล โดยมีคำพูดก่อนปลดปล่อยบังไคก็คือ ถึงเวลาปาฏิหาริย์บังไค ซากาชิมะ โยโกชิมะ ฮัปโป ฟุซางาริ เมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ ฮิราโกะนั้นจะอยู่บนดอกไม้นาเนชิโกะที่สวยงาม โดยบังไคของเขานั้นจะไม่ตระหนักถึงเพื่อนและศัตรูครับ มันจะขยายภาพลวงตาไปยังผู้คนรอบข้างในรัศมีบังไคของเขาครับ ทำให้ศัตรูนั้นกลายเป็นพันธมิตร ทำให้พันธมิตรกลายเป็นศัตรู แล้วห้ำหั่นกันเองจนตายไปข้างหนึ่งครับ โดยบังไคของเขานั้นเหมาะสมกับการใช้งานกับศัตรูที่มีจำนวนมหาศาลครับ ไม่เหมาะกับการสู้ตัวต่อตัว และบังไคนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบังไคหนึ่งที่ถูกแบนห้ามใช้ในเซเลเทเด็ดขาด ถ้าหากฮิราโกะนั้นเผลอใช้ในเซเลเทแล้วล่ะก็ อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเมืองก็เป็นไปได้ครับ อันดับที่ 12 โคคุโจเทนเงนเมียวโอ ดันไกโจเอะ บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 7 โคมามุระซาจิน ตัวละครกระสอบทรายในคราบมนุษย์หมาป่าที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดี โดยโคคุโจเทนเงนเมียวโอ ดันไกโจเอะนั้น เป็นบังไคร่างธรรมดาของเทพเมียวโอขนาดใหญ่ครับ ที่ตัวผู้ใช้นั้นได้ทิ้งชีวิตของตัวเองไป เพื่อได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มา โดยโคมามุระใช้ครั้งแรกในตอนที่ 557 ครับ ในการต่อสู้กับแบมบิน่า หนึ่งในควินซี่เซตเทิลลิสเตอร์ ผู้ครอบครองตัวอักษร E The Explosion เมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏเป็นเทพเมียวโอขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา เหมือนกับขั้นบังไคก่อนเลยครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ถอดเกราะไปแล้วครับ ปรากฏเป็นรูปลักษณ์เทพปีศาจอันน่าสะพรึงกลัว มีพลังทำลายล้างมหาศาล และผู้ใช้นั้นยังครอบครองพลังเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งอีกด้วยครับ โดยโคมามุระกล่าวว่า บังไคโคคุโจเทนเงนเมียวโอ คือบังไคสวมเกราะที่มีชีวิตครับ แต่ดันไกโจเอะนั้น มันคือรูปลักษณ์ของเทพไร้เกราะ เป็นเพียงแค่ร่างที่มีแต่แรงดันวิญญาณและพลังมหาศาลครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนเพื่อได้พลังนี้มาก็คือ การขายวิญญาณให้กับการแก้แค้น เพื่อให้ได้พลังนั้นมา แต่ผลลัพธ์ในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ มันช่างหนักหนาสาหัสมากครับ นั่นก็เพราะร่างกายผู้ชายนั้นจะต้องกลับไปเป็นหมาป่าชั่วกัปชั่วกาล จัดได้ว่าเป็นบังไคที่มีความแข็งแกร่งมากในเรื่องเลยครับ แต่อย่าไปทำสัญญากับใครสุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ อันดับที่ 11 คอนจิกิ อาจิโซ งิจิโซ มัตไตฟุคุอินโชไต อาจิโซ งิจิโซ สีทองคันอสูรผนึกซากโลคา บังไคดัดแปลงของคุโรสจิมายุริ หัวหน้าหน่วยกองวิทยาการของโซโซเซตี้ ผู้เป็นมันสมองของเหล่ายมทูตทั้งมวล และอย่างที่เราทราบกันดีครับ ว่าบังไคของมายุรินั้น เมื่อปลดปล่อยแล้ว จะปรากฏเป็นทารกครึ่งหนอนขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา ที่มันนั้นจะคอยบดขยี้ศัตรูให้เป็นเถ้าธุลีครับ และมันนั้นยังสามารถปล่อยพิษร้ายแรงในรัศมี 100 เคนได้อีกด้วย แต่ในตอนที่ 639 บังไคดัดแปลงมัตไตฟุคุอินโชไต ก็ได้ถูกใช้ครั้งแรกในการต่อสู้กับเพอร์นิดาแพนจัส ผู้ถือครองพลังตัวอักษร C หรือคอมโพสรีที่มีความสามารถในการควบคุมเส้นประสาทครับ โดยบังไคมัตไตฟุคุอินโชไตนั้น เมื่อปลดปล่อยแล้ว จะปรากฏเป็นทารกสีม่วงขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา โดยมายุริกล่าวว่า มัตไตฟุคุอินโชไต มันก็คือร่างอันบิดเบี้ยวของอาจิโซตัวเก่าครับ ที่มันนั้นจะมีความสามารถก็คือ การรับข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่มายุริส่งให้ แล้วให้กำเนิดเป็นอาจิโซนิจิโซตัวใหม่ขึ้นมาครับ ที่มีคุณสมบัติตามที่มายุริต้องการ และในการต่อสู้กับเพอร์นิดาแพนจัส มันก็ได้ให้กำเนิดอาจิโซนิจิโซตัวใหม่ขึ้นมาครับ ที่มีชั้นผิวนอกร่างกายถึง 70,000 ชั้น เพื่อรองรับการต่อสู้กับเส้นประสาทของเพอร์นิดาแพนจัสครับ และบังไคนี้ก็จัดได้ว่าเป็นบังไคที่สามารถประยุกต์ได้หลายอย่างมากเลยครับ ตามที่เรานั้นต้องการ อันดับที่ 10 เซงบงซากุระคาเงโยชิ เงาหางซากุระพันดอก บังไคของหัวหน้าหน่วยที่ 6 แห่ง 13 หน่วยพิทักษ์อย่างคุจิกิเบียคุยะ หนุ่มหล่อมาดที่ขี้เก๊กที่สุดในเรื่องที่กินใจแฟนบลีชหลายๆคนมาแล้วครับ โดยอย่างที่เราทราบกันดีครับ ว่าชิไคของเบียคุยะนั้นเมื่อปลดปล่อยแล้ว ใบดาบของเขานั้นจะแตกสลายออกเป็นดาบเบาบางนับพันเล่ม คล้ายกับดอกซากุระครับ แต่เมื่อเบียคุยะปลดปล่อยขั้นบังไคนะครับ เบียคุยะจะปล่อยดาบของเขาลงบนพื้น แล้วมันจะปรากฏเป็นใบดาบขนาดใหญ่หลายอันลายล้อมรอบศัตรู หลังจากนั้นนะครับ มันจะแตกสลายออกกลายเป็นใบดาบนับพันล้านเล่ม มันจะสะท้อนแสงราวกับสวนดอกซากุระที่งดงาม มันจะคอยฟาดฟันศัตรูทุกทิศทุกทางด้วยความเร็วสูง จนกว่าศัตรูนั้นจะกลายเป็นเถ้าธุลีครับ โดยบังไคของเบียคุยะนั้น จะมีกระบวนท่าในการโจมตีอื่นๆ ที่สามารถดึงพลังของบังไคได้อย่างเต็มที่ได้อีกครับ อย่างเช่น โงเค เซ็งบงซากุระคาเงโยชิ คมดาบนับพันล้านเล่มจะห่อหุ้มศัตรูครับ กลายเป็นทรงกลม แล้วใบดาบนั้นจะโจมตีศัตรูรอบทุกทิศทุกทางครับ กระบวนท่าถัดไปนะครับ เซ็งเค เซ็งบงซากุระคาเงโยชิ เงาพิฆาต เงาหาซากุระพันดอก มันคือรูปร่างที่แท้จริงของเซ็งบงซากุระครับ เบียคุยานั้นจะละทิ้งการป้องกันทั้งหมดของเขา แล้วทุ่มพลังทั้งหมดไปกับการโจมตีครับ โดยกลีบดอกซากุระนับพันล้านดอกนะครับ จะรวมกันกลายเป็นดาบพันเล่มลายล้อมรอบศัตรูและเบียคุยาครับ ชูเค ฮาคุเทนเค เงาสุดท้ายดาบจักรพรรดิขาว ใบดาบทั้งหมดนั้นจะควบแน่นให้กลายเป็นดาบอันทรงพลังเพียงเล่มเดียว เพื่อใช้ในการโจมตีครั้งสุดท้ายครับ กระบวนท่าสุดท้าย เซงเค เซงบงซากุระคางิโยชิ อิกขะเซนจิกขะ ดาบภูผาขย่ำท่าพัฒนาจากเซงเคเซงบงซากุระคางิโยชิครับ โดยเบียคุยานั้นจะใช้ดาบหลายพันเล่มที่ล้อมรอบศัตรู โจมตีไปที่เป้าหมายเป้าหมายเดียวทั้งหมดครับ ด้วยดาบซากุระทั้งหมดเท่าที่เขามี จนเกิดเป็นพลังทำลายล้างอันมหาศาลครับ อันดับที่ 9 คามิชิโนะยาริ หอกประหารเทพ บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 3 อิจิมารุงิน ใช้ครั้งแรกในตอนที่ 399 ครับ ในการต่อสู้กับพระเอกผมส้มของเรานั่นเอง โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วนะครับ ตัวดาบของงินนั้นยังคงสภาพเหมือนขั้นชิไคเลย แต่มันนั้นยังเพิ่มความสามารถในการฟันครับ และดาบของมันยังยืดออกได้อีก 13 กิโลเมตรได้อีกด้วย โดยแท้ที่จริงแล้ว ดาบของงินนั้นไม่ใช่ดาบที่ยาวที่สุดครับ แต่มันเป็นดาบที่มีความเร็วในการฟันศัตรูเร็วที่สุดครับ โดยความสามารถที่ว่ามาทั้งหมดนั้น มันฟังดูธรรมดามากเลยใช่ไหมครับ แต่พออยู่ในช่วงท้ายของเรื่อง คามิชิโนะยาริก็ได้เผยถึงความสามารถอีกความสามารถหนึ่งครับ ที่มีความน่ากลัวเป็นอย่างมากเลย โดยพริบตาที่ตัวดาบนี้ยืดออกและแทงทะลุสิ่งใด ใบดาบนั้นจะแตกออกเป็นเศษเล็กเศษน้อยทิ้งไว้ข้างในศัตรูครับ ซึ่งข้างในใบดาบนั้นมันมีพิษร้ายแรงที่สามารถทำลายระดับเซลล์ชั่วพริบตาได้เลย และด้วยความสามารถของคามิชิโนะยารินี่เองนะครับ มันก็เกือบทำให้ไอเซนนั้นเกือบตายมาแล้ว จัดได้ว่าเป็นบังไคที่ดูธรรมดาธรรมดามากครับ แต่ตัวบังไคนั้นก็ซ่อนคมเขี้ยวไว้ในความธรรมดานั้นเหมือนกัน อันดับที่ 8 มินาสึกิ สรรพสิ่งสูญสิ้น บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 4 และ 11 อย่างป้าอุโนฮานาเลสึ ผู้ที่อดีตนั้นเคยครอบครองนามว่าเคปจิรุ่นแรก โดยบังไคของป้าแกนั้นถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 526 ครับ ในครั้งการต่อสู้กับซาราคิเคปจิ เพื่อทำให้ตัวซาราคินั้นรู้ถึงศิลปะการฟันดาบที่แท้จริงครับ โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นสวัสดิการแล้ว ดาบของเธอนั้นจะปล่อยกรดของเหลวสีคล้ายเลือดทั่วอาณาบริเวณครับ โดยกรดที่ปล่อยออกมาจากตัวดาบนั้น มันถูกพัฒนาจากขั้นชิไคของเธอครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับกรดตรงท้องของปลากระเบน และมันนั้นจะหลอมละลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฟาดฟันทั้งหมดครับ และผู้ที่ปะดาบกับมินาสกินี้เอง จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังถูกหลอมละลายไปเรื่อยๆครับ สร้างความทรมานและความเจ็บปวดให้กับศัตรูในขณะที่ถูกหลอมละลายอยู่ครับ และยังไม่พอผู้ที่ปะดาบมินาสกินั้น จะเห็นใบหน้าของป้าอุโนฮนะเป็นโครงกระดูกครับ ที่มีความน่ากลัวไปอย่างมาก คล้ายกับโยมทูตที่หวังเอาชีวิตไปลงนรกเลย อันดับที่ 7 กากาคุไกโร บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 11 คุรุยาชิกิ เคมปาจิ อดีตชายผู้ครอบครองนามเคมปาจิรุ่นที่ 7 ครับ โดยบังไคของคุณคุรุยาชิกินะครับ ถูกใช้ครั้งแรกในนิยาย Spirit Are Forever With You Part 2 โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้ว จะปรากฏเป็นปากขากรรไกรของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา ออกมาจากพื้นดินครับ โดยมันนั้นจะคอยกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ทั่วอาณาบริเวณ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ยกเว้นมันจะไม่ทำร้ายตัวเจ้าของดาบแต่อย่างใดครับ และด้วยสาเหตุนี้เอง บังไคสิ่งมีชีวิตอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบังไคหนึ่งครับ ที่ถูกห้ามใช้ในเซเลเทเป็นอันขาด และยังไม่พอ ถ้าหากคุรุยาชิกินั้นปลดปล่อยบังไคนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง คุรุยาชิกินั้นจะไม่สามารถปลดปล่อยบังไคนี้ได้อีกเป็นเวลา 6 เดือนครับ คล้ายกับ cooldown ulti ประมาณนั้น จัดได้ว่าเป็นบังไคที่มีพลังมหาศาลมาก หากตัดข้อจำกัดการใช้งานแล้วก็ น่าจะเป็นบังไคที่โกงมากๆเลยครับ น่าจะอยู่อันดับต้นๆได้เลย อันดับที่ 6 ไดคุเรนเฮียวรินมารุ วงแหวนน้ำแข็งดอกบัวโลหิตร่างสมบูรณ์ บังไคของหัวหน้าหน่วยที่10ฮิซึกายะโทชิโร่ หนุ่มน้อยอัจฉริยะผู้ครอบครองดาบสายน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง อย่างดาบฮิวรินมารุ โดยบังไคในร่างสมบูรณ์ของเฮียวรินมารุนั้น ถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 670 ครับ ในการต่อสู้กับหนึ่งในควินซี่องครักษ์อย่างเจลาร์ดวาคิลี่ ผู้ครอบครองตัวอักษร M The Miracle ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าบังไคของฮิซึกายะนั้นเมื่อปลดปล่อยแล้วนะครับ แขนของฮิซึกายะที่จับดาบอยู่ จะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งที่มีลักษณะคล้ายกับหัวมังกร แล้วงอกออกไปทางข้างหลังกลายเป็นปีกมังกรที่สวยงามครับ แล้วจะปรากฏเป็นดอกไม้น้ำแข็ง4กลีบจำนวน3ดอกลอยอยู่ข้างหลังฮิซึกายะ ฮิซึกายะกล่าวว่า หากกลีบดอกไม้ร่วงโรยจนหมด มันแสดงให้ถึงว่าตัวเขานั้นถึงขีดจำกัดในการปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วครับ แต่ในแท้ที่จริงแล้ว กลีบดอกไม้นั้นไม่ได้แสดงถึงขีดจำกัดของตัวฮิซึกายะเองครับ แต่มันบ่งบอกว่า เมื่อกลีบสุดท้ายนั้นร่วงโรย ไดคุเรนเฮียวรินมารุก็จะเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ โดยฮิซึกายะในร่างนี้นั้น จะมีลักษณะร่างกายเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างมากครับ ทิ้งคราบความเป็นเด็กจากเมื่อก่อนไปเลย โดยเมื่อปลดปล่อยบังไคร่างนี้แล้ว ฮิซึกายะจะใช้ท่าที่มีชื่อว่า ชิไคเฮียวโคสึ สีภพเยือกแข็ง เมื่อใช้ท่านี้แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าของเขา ไม่ว่าจะเป็นดินลมฟ้าอากาศ หรือไฟก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะถูกแช่แข็งชั่วพริบตาใน4ก้าวทั้งสิ้นครับ และถ้าหากศัตรูนั้นคิดจะแตะตัวฮิซึกายะในร่างนี้แล้วล่ะก็ ตัวของศัตรูนั่นเอง ก็จะถูกแช่แข็งชั่วพริบตาเช่นกันครับ สมแล้วกับเป็นบังไคสายน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่อง Bleach เทพมรณะแล้วล่ะครับ อันดับที่ 5 อุโรซากุโระ สายฝนหยาดทับทิม บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 11 อาซาชิโร่เคปาจิ หรืออาซาชิโร่โซยะนะครับ อดีตหัวหน้าหน่วยที่ 11 ผู้ถือครองนามเคปาจิรุ่นที่ 8 โดยบังไคของอาซาชิโร่นั้น ถูกใช้ครั้งแรกใน Bleach Spirit Are Forever With You เล่มที่ 1 ครับ ในเหตุการณ์งานประหารตระกูลอาซาชิโร่ โดยเมื่อปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏร่างหญิงสาวอันงดงามครับ ส่วนกิโมโนสีชมพูคล้ายกับสีดอกซากุระ อยู่ข้างกายของตัวอาซาชิโร่ โดยบังไคนี้จะมีความสามารถก็คือ การประสานร่างหลอมรวมเข้ากับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม และมันยังสามารถควบคุมสิ่งนั้นได้อีกด้วยครับ ยังไม่พอ ตัวเขานั้นจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ในบริเวณรัศมีบังไคนี้ โดยบังไคนี้จะมีรัศมีอาณาเขตอยู่ที่ทั่วทั้งเซเลเทเลยครับ โดยตัวอาซาชิโร่นั้นก็ได้ประยุกต์ความสามารถต่างๆของบังไคจนเกิดเป็นท่าโจมตีต่างๆมากมาย เช่น การหลอมรวมเข้ากับสิ่งมีชีวิตครับ แล้วจัดการฆ่าเป้าหมายจากภายใน โดยท่านี้นั้นใช้ครั้งแรกในตอนที่อาซาชิโร่นั้นต้องการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่ 11 ครับ จากคุรุยาชิกิ ที่ในตอนนั้นเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยมทูตที่แข็งแกร่งที่สุดณตอนนั้น ซึ่งเพียงชั่วพริบตาเดียวครับ ที่อาซาชิโร่นั้นใช้ท่านี้ ร่างกายของคุรุยาชิกินั้นก็เหมือนถูกดาบหลายพันเล่มแทงจากภายในครับ และเสียชีวิตคาที่ณตอนนั้นเลย และยังไม่พอ บังไคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบังไคหนึ่งครับ ที่สามารถต่อกรกับการสะกดโดยสมบูรณ์ของฮิวกะชุยเกสึดาบสายวิถีมารของไอเซนได้อีกด้วย สมแล้วนะครับ ที่เป็นอีกบังไคหนึ่งเลยครับ ที่เป็นบังไคที่โกงเป็นอันดับต้นๆในเรื่อง Bleach เทพมรณะเลยก็ว่าได้ครับ แต่ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอยู่ก็เป็นได้ เราก็ต้องรอดูเนื้อเรื่องกันต่อไปแล้วนะครับ อันดับที่ 4 คาเทนเคียวโคสึคารามัสึชุนจู บุปผาสวรรค์กระดูกคุ้มคลั่งเคียงตายใต้ส้นแห้งกรัง บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 1 คิโรคุชุนซุย ลูกศิษย์ผู้ถูกยอมรับจากปู่ยามะ ให้ขึ้นมารับตำแหน่งแทนตน โดยบังไคของลุงคิโรคุนั้นถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 648 ในการต่อสู้ชี้ชะตากับลิเย่บาโร หนึ่งในควินซี่องครักษ์ของจูฮาบัตครับ ผู้มีพลังตัวอักษร X DX Acis บุรุษที่มีพลังใกล้เคียงกับพระเจ้ามากที่สุด เมื่อปลดปล่อยขั้นสวัสดิการแล้วนะครับ เคียวราคุจะปล่อยแรงดันวิญญาณจำนวนมหาศาลครับ กระจายไปทั่วอาณาบริเวณ น่านฟ้าทั่วอาณาบริเวณนั้นจะมืดลงอย่างฉับพลัน ผู้คนที่อยู่ในรัศมีบังไคนี้ หากจับแรงดันวิญญาณของลุงเคียวราคุได้ จะรู้สึกเสียวสันหลังวาบครับ ไม่ชอบมาพากล บางคนก็รู้สึกว่าบรรยากาศหนาวสั่น บางคนก็รู้สึกขนหัวลุกสั่นกลัวไม่หยุดครับ โดยบังไคของลุงคีราคูนั้นจะมีความสามารถก็คือ การดึงคนในรัศมีบังไคของตนนั้น ให้เข้ามาร่วมงานโรงละครของเขาครับ เปรียบคล้ายๆกับโรงละครที่แสดงเรื่องราวต่างๆของแต่ละฉาก ที่ว่าด้วยเรื่องราวของความรัก โดยในขณะต่อสู้คีราคูนั้นจะเป็นคนเล่าเรื่องราวต่างๆครับ พร้อมกับใช้ท่วงท่าต่างๆในการโจมตีใส่ศัตรู กล่าวง่ายๆก็คือ การนำศัตรูนั้นมาร่วมแสดงบทบาทครับ เป็นตัวละครของแต่ละองค์องค์ไป โดยเนื้อเรื่องของแต่ละองค์นั้น จะมีเนื้อเรื่องและทำนองท่วงท่าในการโจมตีที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ครับ องค์ที่ 1 ทาเมไรคิซึโนะวาคาจิไอ ความลังเลกับบาดแผลร่วม บาดแผลใดๆที่อีกฝ่ายได้รับ จะไปปรากฏบนร่างอีกฝ่ายครับ เสมือนเป็นหนึ่งเดียวแบ่งให้กันซึ่งกันและกัน องค์ที่ 2 ซังคิโนะชิโตเนะ เบาะยางอาย คิโรคุกล่าวว่า ชายผู้นั้นเสียใจที่ทำให้อีกฝ่ายต้องมีบาดแผล จึงซุกตัวหมอบคู่อยู่บนเบาะ จนกลายเป็นโรคร้ายไม่อาจรักษาให้หายได้ ในองค์นี้นะครับ บนร่างกายของศัตรูนั้น จะมีบาดแผลหลายจุดทั่วร่างกาย สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากให้กับศัตรู เปรียบเสมือนโรคร้ายที่คอยกัดกินร่างกายทีละนิดทีละนิดครับ องค์ที่ 3 ดันเกียวโนะฟูจิ บ่อปลาตาย เหล่าผู้เตรียมใจทั้งหลายจะทิ้งตัวลงในน้ำซึ่งผุดจากตาน้ำ จนกว่าแรงดันวิญญาณของต่างฝ่ายเหือดแห้งไป โดยตัวผู้ใช้และศัตรูนั้นจะตกอยู่ในห้วงน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาล และถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแรงดันวิญญาณหมดก่อน ฝ่ายนั้นจะตกลงสู่ห้วงลึกอันไร้ชีวิต แล้วก็จะตายจากไปอย่างสงบครับ องค์สุดท้าย ฮิโตคิริบาซามิจิโซเมะโนโดโดบุเอะ กรรไกรสะบั้นสายใยคอหอยอาบเลือด เคียวโรคุจะสร้างเส้นด้ายแรงดันวิญญาณที่มีความหนาแน่นสูงครับ เพื่อในการสะบั้นคอศัตรูให้ขาดในคราเดียว โดยเปรียบคล้ายๆกับการประกาศจบเรื่องราวทั้งหมดครับ ของโรงละครนี้อย่างเป็นทางการ และบังไคนี้ก็จัดได้ว่าเป็นบังไคที่มีความหลากหลาย และอลังการไปอย่างมากครับ โดยเฉพาะองค์สุดท้ายนะครับ ที่มาเป็นท่าปิดจบสุดเท่ของโรงละครนี้ที่ยากต่อใครหลายๆคนนั้นจะเปรียบได้ บังไคอันนี้นะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีองค์กระบวนท่ามากกว่านี้แน่นอนครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปในอนาคตนะครับ อันดับที่ 3 คันนอนมิรากิเบริฮิเมะอาราตาเมะ ธิดาสีชาติพาร่างเย็บร่าง บังไคของอดีตผู้ก่อตั้งกองวิชาการของโซโซไซตี้อย่างอุราฮาระคิสเกะครับ เท่าแก่เจ้าของร้านอุราฮาระ โดยบังไคของเขานั้นถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 664 ครับ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับอัสคินลักเลอวา หนึ่งในควินซี่องครักษ์ของจูฮาบัต ผู้ถือครองพลังตัวอักษรดีเดอะเดดเรลริง โดยเมื่อปลดปล่อยขั้นบังไคแล้วนะครับ จะปรากฏเป็นหญิงสาวร่างยักษ์ขนาดใหญ่ ม้วนผมสีดำสวมชุดไหมสีแดงอยู่ข้างหลังอุราฮาระ โดยมันนั้นจะมีความสามารถก็คือ การสร้างสิ่งที่มันสัมผัสขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ และยังไม่พอ บังไคนี้ยังสามารถปรับโครงสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างรอบๆตัว โครงสร้างสมรรถภาพทางกายให้สูงขึ้นได้ ปรับแต่งโครงสร้างต่างๆของศัตรู เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองครับ ตัวอย่างเช่น ในตอนที่อุราฮาระนั้นโดนกิฟต์สลิงของอาสคิน เข้าเล่นงานที่ลูกตา พี่แกนั้นก็ไม่สามารถมองเห็นได้เลยครับ พี่แกจึงได้งัดบังไคของตัวเองขึ้นมา แล้วทำการสร้างดวงตาขึ้นมาใหม่ เพื่อกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมกับปรับแก้ไขแขนตัวเอง ให้มีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นไปอีก จัดได้ว่าเป็นบังไคที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ตลอดเลยครับ ไม่ว่าตัวเองนั้นจะเสียเปรียบแค่ไหน ขอแค่อยู่ในรัศมีบังไคนี้ก็พอ คุณก็สามารถปรับแต่งทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการได้เลย อันดับที่ 2 ชิราฟุเดะอิจิมอนจิ หนึ่งอัคราผู้กันขาว บังไคของหัวหน้าหน่วยศูนย์อย่างฮิซึเบะอิจิเบะ ชายผู้ที่ตั้งชื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโซโซไซตี้ รวมไปถึงบังไคและชิไคของเหล่ายมทูตทั้งมวลด้วยครับ โดยบังไคของหลวงพ่อนั้นใช้ครั้งแรกในตอนที่ 609 ในภาคสงครามเลือดพันปี ในการต่อสู้ชี้ชะตากับจูฮาบัต ฮิซึเบะกล่าวว่า โดยแรกเริ่มเดิมทีแล้ว การปลดปล่อยดาบขั้นที่2นั้น ไม่ได้เรียกว่าบังไคแต่อย่างใดครับ แต่มันเรียกว่ากระบวนการอันเที่ยงแท้ โดยกระบวนการอันเที่ยงแท้นั้นจะใช้กับดาบฟันวิญญาณที่มีการวิวัฒนาการแล้วครับ ในครั้งที่มันถือกำเนิดมาแรกสุดในยุคแรกเริ่มครับ ก่อนที่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าบังไคถือกำเนิดมาบนโลกนี้เสียอีก โดยเมื่อฮิซุเบะนั้นปลดปล่อยบังไคแล้วนะครับ พู่กันของหลวงพ่อนั้นยังคงสภาพเหมือนตอนชิไคเลย แต่ปลายพู่กันที่เป็นสีดำนั้น จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีขาวแทน โดยความสามารถของบังไคชิราฟุเดะอิจิมอนจิก็คือ การสลักนามใหม่ให้กับสิ่งที่ถูกอิจิมอนจิย้อมสีได้ครับ โดยถ้าหากฮิวซุเบะนั้นจะสลักนามสิ่งใด สิ่งนั้นจะเปลี่ยนไปตามนามที่ฮิวซุเบะนั้นสลักตามครับ และในการต่อสู้กับจูฮาบัตฮิวซุเบะนั้นก็ได้สลักนามบนตัวของจูฮาบัตใหม่ครับ เขาได้สลักนามว่ามดดำลงไปในตัวเขา แล้วพลังของจูฮาบัตก็เทียบได้กับมดดำเลย ที่มันทั้งเปราะบางและอ่อนแอ จัดได้ว่าเป็นบังไคที่เพิ่มความสามารถต่อชิไคเป็นอย่างมาก และเป็นบังไคที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ง่าย ๆ เลย สมแล้วอะครับที่เป็นบังไคของหัวหน้าหน่วยศูนย์ อันดับที่ 1 ซังกาโนะทาจิ ดาบใหญ่ค้างอัคคี บังไคของอดีตหัวหน้าหน่วยที่ 1 ยามาโมโตะเกนริวไซยมทูตที่ได้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของโซโซไซตี้ โดยบังไคของปู่ยามานั้นถูกใช้ครั้งแรกในตอนที่ 506 ในการต่อสู้กับจูฮาบัตครับ โดยอย่างที่เราทราบกันดีครับ ว่าขั้นชิไคของปู่นั้นเมื่อปลดปล่อยตัวดาบแล้ว ตัวดาบนั้นจะถูกโชกโชนไปด้วยเปลวไฟอันทรงพลัง โดยมันจะเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมด แต่พออยู่ในรูปแบบขั้นบังไคแล้วนะครับ เปลวเพลิงอันทรงพลังทั้งหมดของตัวดาบจะหายไปทั้งหมดครับ เหลือเพียงแค่ดาบอันไม่เกรียมธรรมดาอันหนึ่ง โดยซังกาโนะทาจิเมื่อปลดปล่อยแล้ว สภาพบรรยากาศทั่วทั้งเซเรเท จะค่อยๆเหือดแห้งไป ขนาดถึงขั้นที่ทำให้คนณบริเวณนั้น คอแห้งริมฝีปากแตกกันเลยทีเดียวครับ โดยซังกาโนะทาจิจะมีท่าโจมตีหลักๆ อยู่ 4 กระบวนท่าหลักครับ โดยจะเป็นการนำทริคทั้ง 4 หลักมาใช้ในการตั้งชื่อ โดยจะมีกระบวนท่าโจมตี 4 ท่าดังนี้ครับ กระบวนท่าที่ 1 ซังกาโนะทาจิตะวันออก เคียวคุจิซึจิน ดาบตะวันรุ่ง ตัวดาบซังกาโนะทาจิจะรวบรวมความร้อนทั้งหมดของเปลวเพลิง ไว้ที่ปลายดาบส่วนเดียวครับ ไม่เผา ไม่คายเพลิง เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสทั้งหมดจะสูญสิ้นไม่เหลือเป็นเถ้าถ่านเลยครับ กระบวนท่าที่ 2 ซังกาโนะทาจิตะวันตก ซันจิสึโงคุอิ อาภรณ์นรกตะวันลับ เมื่อปู่ยามาใช้กระบวนท่านี้นะครับ เปลวเพลิงที่สูงถึง 15 ล้านองศา จะปกคลุมทั่วปู่ยามะครับทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถแตะต้องตัวปู่ได้เลย หรือแม้แต่เพียงศัตรูอยู่ใกล้ปู่ ความร้อนจากเพลิงการจะเผาไหม้ศัตรูจนกลายเป็นเถ้าถ่านเลยครับ หากศัตรูนั้นไม่มีพลังคงสภาพเหมือนจูฮาบัตแล้วก็ การต่อสู้คงจบชั่วพริบตาไปแล้ว กระบวนท่าที่ 3 ซังกาโนะทาจิทิศใต้ คาคาจุมัง โอคุชิไดโซจิน ทันซากศพอาสงไขย โดยปู่ยามะจะปักดาบลงบนพื้นอย่างรุนแรง พร้อมกับการกล่าวไล่บทสวดว่า เหล่าซากศพผู้วายชนด้วยเปลวเพลิงของข้าเอ๋ย ขอยืมมือพวกเจ้า และข้าจะมอบความหรรษาชั่วครั้งคราวในการต่อสู้ครั้งนี้ให้ เมื่อปู่ยามะพูดจบนะครับ จะปรากฏเป็นร่างโครงกระดูกสีดำมากมายลายล้อมรอบศัตรู โดยเหล่าผู้วายชนพวกนี้นะครับ ล้วนทั้งหมดแล้วเคยถูกปู่ยามะฟาดฟันจนกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งสิ้นครับ แล้วถูกความร้อนของคมดาบของปู่ยามะ ตีต้อนให้ปลุกตื่นขึ้นมา แล้วกลายเป็นลูกน้องของปู่เอง มันจะคอยไล่จับศัตรู จนกว่าศัตรูนั้นจะกลายเป็นผงธุลีครับ กระบวนท่าที่ 4 กระบวนท่าสุดท้าย ซังกาโนทาจิทิศเหนือ เทนจิไดจิน ฟ้าดินมอดไหม ปู่ยามะจะรวมพลังทั้งหมดเท่าที่มี แล้วฟันศัตรูเพียงดาบเดียวด้วยความรุนแรงมหาศาล เพื่อปิดชีพศัตรูได้อย่างสมบูรณ์ครับ นำได้ว่าเป็นบังไคที่มีท่าเผด็จศึกที่รุนแรงมากที่สุดในเรื่อง จัดได้ว่าเป็นบังไคที่มีความแข็งแกร่งในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังโจมตีที่มีความรุนแรงตั้งแต่ขั้นชิไคอยู่แล้ว แต่พอเป็นขั้นบังไคมันยิ่งเพิ่มพลังอานุภาพของตัวดาบมากขึ้นไปอีก ส่วนด้านพลังป้องกัน แค่กระบวนท่าที่ 2 ก็กินขาดเรื่องความสามารถแล้วครับ จัดได้ว่าเป็นบังไคที่เก่งทุกด้านเลย เราจึงจัดให้เป็นบังไคที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งไปเลยครับ ในเรื่อง Bleach เทพมรณะนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ นี่ก็คือการจัดอันดับคร่าวๆที่ผมนั้นได้ไปหาข้อมูลมา และถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดตกหล่นยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และในส่วนของคลิปต่อไป เพื่อนๆนั้นอยากจะฟังข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ